พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าขณะนี้กรุงเทพมหานครกำลังเตรียมความพร้อมในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มแรกให้กับนักเรียนกลุ่มเสี่ยงสังกัดกรุงเทพมหานครโดยประชาสัมพันธ์แจ้งไปยังโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครทั้ง สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แห่ง เพื่อให้นักเรียนที่มีอายุตั้งแต่ สิบสองถึงสิบแปด ปีซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีโรคเรื้อรังเข้ารับการฉีดวัคซีน "ไฟเซอร์" กับมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยให้ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ผ่าน คิว อาร์ Code ตั้งแต่วันที่ หกถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งนักเรียนที่จะได้รับการฉีดวัคซีนต้องได้รับการประเมินจากแพทย์โดยมีเอกสารที่ระบุการเจ็บป่วยเช่นใบรับรองแพทย์หรือใบนัดตรวจสถานพยาบาลหรือใบรับรองความพิการหรือใบรับรองหรือเอกสารใดๆที่ระบุว่ามีการเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรังตามเกณฑ์ที่มีการกำหนดทั้งนี้กรุงเทพมหานครได้ทำการสำรวจข้อมูลนักเรียนในสังกัดที่มีอายุตั้งแต่ สิบสองถึงสิบแปด ปีตามคำแนะนำของราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยเพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนเกี่ยวกับการรับวัคซีนโดยสำรวจผู้ที่มีภาวะเสี่ยงและผู้ที่มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรคดังนี้ ผู้ที่มีภาวะเสี่ยงกลุ่มอายุ สิบสองถึงสิบสาม ปีต้องมีน้ำหนักตั้งแต่ เจ็ดสิบ กิโลกรัม อายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีน้ำหนักตั้งแต่ แปดสิบ กิโลกรัมอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีน้ำหนักตั้งแต่ สิบเก้า กิโลกรัมขึ้นไปผู้ที่มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรคได้แก่โรคอ้วนที่มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากภาวะทางเดินหายใจอุดกั้น โรคทางเดินหายใจเรื้อรังรวมทั้งโรคหอบหืดที่มีอาการปานกลางหรืออาการรุนแรง โรคหัวใจและหลอดเลือดโรคหลอดเลือดสมองโรคไตวายเรื้อรังโรคมะเร็งและภาวะภูมิคุ้มกันต่ำโรคเบาหวานและกลุ่มโรคพันธุกรรมกลุ่มอาการดาวเด็กที่มีภาวะบกพร่องทางระบบประสาทอย่างรุนแรงและเด็กที่มีพัฒนาการช้า นอกจากนี้กรุงเทพมหานครโดยสำนักอนามัยได้ดำเนินการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการวางแผนการให้บริการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนที่มีอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบแปด ปีทุกสังกัดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยจะมีการประชุมหารือแนวทางร่วมกันในวันที่ เก้า กันยายนนี้ซึ่งคาดว่าจะมีการวางแผนร่วมกันตั้งแต่การสำรวจกลุ่มเป้าหมายนักเรียนและผู้ปกครองถึงความประสงค์ในการเข้ารับวัคซีนโควิด สิบเก้า รวมทั้งการจัดหน่วยสาธารณสุขเพื่อให้บริการฉีดวัคซีน การติดตามอาการภายหลังได้รับวัคซีนและการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติและการเตรียมตัวเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในกลุ่มนักเรียนอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบแปด ปี เนื่องจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับนักเรียนจะต้องดำเนินการควบคู่กับมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังโรคในสถานศึกษาต่อไป